บทถอดถอนทุกคำอธิษฐาน บอกล้างทุกคำสัญญาที่เคยผูกไว้ เพราะคนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ แต่ละคนมีเจ้ากรรมนายเวรที่แตกต่างกัน ควรสวดขอขมาเพื่อลดและปลดหนี้กรรมให้น้อยลง โดยเฉพาะกับคนรักที่ทางพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า เป็นเพราะเราต่างเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อจะร้างราเลิกแล้วต่อกัน ก็สมควรที่จะให้อภัยและอโหสิกรรมเสีย เพื่อไม่ให้คำสัญญาที่เคยผูกมัดกันไว้ เช่นจะเป็นคู่กันทุกภพทุกชาติไป นั้นผูกรั้งทั้งตัวเราและตัวเขาให้มาพบกันอีก เช่นนั้นควรหมั่นอธิษฐานดังต่อไปนี้ เพื่อเป็นการอโหสิกรรมต่อกัน สำหรับอธิษฐานหน้าพระพุทธรูปหรือก่อนสวดมนต์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปาราทัง ขมะทะเม ภันเต อุกาสะ ทะวาระตะเยนะกะตัง สัพพัง อปาราทัง ขมะทะเม ภันเต อุกาสะ ขมามิ ภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยเจ้า ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีคุณธรรม และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนไปในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันของข้าพเจ้า จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนถึงบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ และธรรมสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ไม่ว่าจะชาติภพใดๆ ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาตแค้น และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ ขอให้พ้นอบายภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมเทอญ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ